สวัสดีครับ อยู่กับผม NERQ ช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกมอีกเช่นเคย คราวนี้ผมจะพาทุกคนไปสรุปเนื้อเรื่องของน้อง Camellya กันนะครับ เรื่องราวของน้อง Camellya นั้นจะเป็นยังไง ไปติดตามกันได้เลยครับ
ก่อนไปลุยกัน ผมขอแนะนำ Richman Shop Number One เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ ไลน์ Richman Shop ได้เลยนะครับ และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมในเว็บ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้ มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ
ในวันหนึ่ง ตัวเรานั้นได้เดินเที่ยวเล่นรอบ blackshore และเดินขึ้นไปยังเรือนกระจกบนยอดเขา ซึ่งที่ตรงนั้นเราก็ได้พบกับ Camellya อีกครั้ง หลังจากได้พบกันก่อนหน้าแบบฉุกละหุกที่เมืองจินโจว ซึ่งคราวนี้ทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหลงใหลในมวลดอกไม้ของเธอ และมุมมองที่ไม่เหมือนใครของเธอที่มีต่อชีวิต Camellya แสดงความชื่นชมในความสามารถของเรา และความไว้วางใจที่ shorekeeper มีต่อเราด้วย แต่ทันใดนั้นเบียทริสก็ติดต่อเรามาเพื่อขอความช่วยเหลือในเรื่องเร่งด่วนที่แอร์เซล เราในฐานะ General เบจึงตกลงช่วยเหลือโดยได้ขอตัวแยกออกไปจาก Camellya ทันที ขณะที่เราเดินออกจากไป Camellya เองก็ไตร่ตรองถึงความรู้สึกของเธอที่สัมผัสได้ในตัวเรา ซึ่งบ่งบอกถึงความเชื่อมโยงระหว่างเธอกับเราที่ลึกซึ้งในอดีต เมื่อเราเดินทางมาที่แอร์เซล ซึ่งเบียทริสก็แจ้งให้เราทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเธอบอกว่าเธอพบว่ามีผู้หลบหนีคนหนึ่งหนีออกไปและกำลังมุ่งหน้าไปยังเนโกสตาร์ เนื่องจากเวลานี้ shorekeeper ยังไม่พร้อมเพราะติดภารกิจอื่นอยู่ เบียทริสจึงอยากไหว้วานเราเพื่อทำภารกิจนี้แทน ก่อนจะเริ่มภารกิจ เบียทริสแนะนำให้เราไปปรึกษากับที่ปรึกษาแห่ง blackshore ผู้ที่เพิ่งเข้าถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผู้หลบหนีคนนี้ โดยข้อมูลนี้เราจึงออกเดินทางเพื่อติดตามตัวตน และรับรองความปลอดภัยของ blackshore เมื่อเราไปพบกับที่ปรึกษาแห่ง blackshore เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนคนที่หลบหนีไป ที่ปรึกษาก็เปิดเผยการบันทึกที่ลึกลับของหุ่น เค ยู ลิลิ โดยกล่าวถึงสถานการณ์อันตรายในหมู่บ้านเพทัลฟอร์และการมีส่วนร่วมของผู้นำ blackshore พวกเขายังพูดคุยเกี่ยวกับเลดี้ฟอร่าบุคคลลึกลับที่มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับผู้นำของ blackshore อีกด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับ จริงๆ แล้วตัวเรานั้นก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเรานั้นเป็นผู้นำและผู้ก่อตั้งแห่ง blackshore จากเนื้อเรื่อง patch ที่แล้ว ที่ปรึกษาแห่ง blackshore อธิบายว่าข้อมูลเกี่ยวกับ Lady Flora นั้นถูกลบออกจาก Matrix Stella โดยเจตนา ทิ้งร่องรอยของคำถามที่ไม่มีคำตอบเอาไว้ แม้จะมีอุปสรรค แต่เราก็ตัดสินใจที่จะไปสำรวจข้อมูลเพิ่มเติม ที่หอการค้าต่างประเทศแห่ง blackshore เพื่อติดต่อนำของที่เหลือของ Lady Flora นั้นมาตรวจสอบเพิ่มเติม โดยหวังว่าจะค้นพบเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Lady Flora ให้มากขึ้น ที่นั่นเราได้พบกับ Camellya โดย Camellya ได้พูดแบบทีเล่นทีจริงว่า เธอนั้นรู้เรื่องราวเกี่ยวกับผู้นำ blackshore และก็ Lady Flora ด้วยทำให้เรานั้นเกิดความอยากรู้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามพฤติกรรมของ Camellya บางอย่าง ก็แสดงออกถึงความหลงใหลอย่างประหลาดในตัวเราด้วย โดยมองว่าตัวเรานั้นเป็นสมบัติล้ำค่า ความหลงใหลนี้ทำให้เกิดการท้าทายแข่งขันเร่งวิ่งไล่จับกับ Camellya ที่เอาของสิ่งสำคัญนั้นไป หลังจากวิ่งไล่จับ camellya จนทัน เราก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอดีตอันลึกลับของเธอ camellya เผยว่าเธอนั้นสูญเสียความทรงจำไป รวมถึงความทรงจำเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของเธอกับ Lady Flora ด้วย แต่ camellya ก็แสดงทัศนคติที่ไร้กังวลต่อตัวตนของเธอในอดีต โดยมุ่งเน้นในช่วงที่เป็นปัจจุบันและสัญชาตญาณของเธอมากกว่า ด้านตัวเราตอนนี้ก็เริ่มพอจะจับต้นชนปลายเรื่องราวได้ถูกว่า เราในอดีตที่เคยเป็นผู้นำแห่ง blackshore นั้น มีแค่ shorekeeper ที่รู้ ดังนั้นเราและ camellya จะต้องมีอดีตร่วมกันอย่างแน่นอน แต่เราก็เลือกที่จะยังไม่เปิดเผยตัวตน เพราะยังไม่ไว้วางใจตัวตน และท่าทีของ camellya มากนัก หลังจากพูดคุยและทำตามเงื่อนไขของ camellya สุดท้ายเธอก็ยอมคืนไอเทมของ Lady Flora และตัดสินใจที่จะร่วมทำภารกิจนี้ด้วย ขณะที่มุ่งหน้าเดินลึกเข้าไปในถ้ำตัวเรานั้นได้พบกับดอก Breakbloom อุปกรณ์ที่สามารถติดตามกิจกรรมของ Bloom Bearer จึงหยุดตรวจสอบโดยการวิเคราะห์ความถี่ที่จัดเก็บไว้ในอุปกรณ์ แล้วก็หวังว่าจะได้ค้นพบเบาะแสที่เกี่ยวกับของ Lady Flora และ Star Matrix ที่หายไป แต่เมื่อสัมผัสก็มี Tacet Discord มากมายบุกเข้ามาโจมตี โดยมี camellya นั้นตามมาช่วยทีหลังอีกแรง หลังจากต่อสู้อย่างดุเดือด camellya ในสภาวะกึ่ง overclock ก็ทำให้ตัวเรานั้นเป็นห่วงเป็นอย่างมาก แต่ตัวเธอนั้นราวกับว่าไม่แยแส และมองว่าถ้าเกิดอาการ overclock ขึ้นมาจริง เธอนั้นก็ไม่เสียดายชีวิต เพราะเธอนั้นได้ทำงานอย่างเต็มที่ให้กับ blackshore แล้ว อีกทั้งหลังตรวจสอบดอก Breakbloom ที่เราพบก่อนหน้านั้น camellya ก็ยืนยันว่าเป็นของ Lady Flora และมันได้บันทึกความถี่สุดท้ายเอาไว้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน camellya ยังเล่าอีกว่าข้อมูลของ Lady Flora และผู้นำ blackshore นั้นมลายหายไปในช่วงเวลาเดียวกัน เรานั้นสามารถใช้ข้อมูลนี้เป็นเบาะแสสำคัญได้ เมื่อได้ข้อมูลและไอเทมแล้ว เราจึงรายงานไปที่เบทริสทันที และเมื่อเดินทางกลับมายัง Modulation Hall เบทริสวิเคราะห์สิ่งของที่เราสำรวจมาได้ และด้วยความช่วยเหลือของเบียทริสเราและ camellya จึงได้เดินทางเข้าสู่เมทริกซ์สเตลล่าเพื่อปฏิบัติภารกิจ
봤어. 깊은 곳에 무언가가 있어.
camellya!
내가 먼저 가서 잡을게. 나중에 날 찾아와.
ในขณะที่เราเดินทางลึกลงไปในเมทริกซ์สเตลล่าเราได้เผชิญหน้ากับความท้าทายและปริศนาต่างๆ มากมาย และได้พบเห็นเศษเสี้ยวของอดีตของ Lady Flora ซึ่งเผยให้เห็นการต่อสู้ดิ้นรนและการเสียสละชีวิตของเธอ เรานั้นตระหนักดีว่าเราไม่ได้แค่กำลังตามหาเมทริกซ์สเตลล่าที่หายไปเท่านั้น แต่ยังต้องเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับอดีตของ Lady Flora และความเชื่อมโยงของเธอกับ blackshore อีกด้วย ในขณะที่ยังคงสำรวจต่อไป ก็พบว่า camellya นั้นหายตัวไป และเมื่อติดต่อกับเบียทิส เธอก็อธิบายว่า camellya น่าจะติดอยู่ในเมทริกซ์ในจุดเวลาใดเวลาหนึ่งอย่างแน่นอน และเพื่อตามหา camellya เราต้องเดินทางผ่านเส้นเวลาจำลองหลายเส้น ซึ่งแต่ละเส้นมีความท้าทายและอันตรายที่แตกต่างกันไป โดยการเลือกจุดเชื่อมต่อที่ถูกต้องอย่างระมัดระวัง โดยหวังว่าจะได้พบกับ camellya อีกครั้ง และกอบกู้สเตลล่าเมทริกซ์ที่เสียหายด้วย ในไทม์ไลน์หนึ่งเราได้พบกับ camellya ที่เกิดอาการ overclock จนอยู่ในขั้นอันตราย ที่ไทม์ไลน์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในหมู่บ้านเพตาฟอลและสถานการณ์สิ้นหวังที่ camellya ต้องเผชิญอยู่ เรานั้นได้ทำให้อาการ overclock ของเธอสงบลง และส่งตัวไปรักษาทันที ไทม์ไลน์นี้ยังเผยให้เห็นมุมมองที่แตกต่างออกไปเกี่ยวกับอดีตของ camellya และความเชื่อมโยงของเธอกับ blackshore ซึ่งบ่งบอกว่าความทรงจำและการกระทำของเธอได้รับอิทธิพลจากการเกิด overclock ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย ที่หล่อหลอมสภาพของเธอที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และขณะที่เราเจาะลึกเข้าไปในไทม์ไลน์นี้มากขึ้น เราก็ได้ค้นพบกับเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Lady Flora ผู้ลึกลับ และผลกระทบของเธอต่อ blackshore
나 아주 예전에 널 본 것 같아. 이거. 너 줄게.
ตัวเราที่เดินทางตาม camellya ไปในไทม์ไลน์ต่างๆ ก็ตระหนักได้ว่าตัวเองอยู่ในความเป็นจริงที่แตกต่างออกไปด้วย ที่นี่เขาได้พบกับ camellya ในเวอร์ชั่นของ Lady Flora ซึ่งสูญเสียความทรงจำและกำลังแสวงหาความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง แม้ว่า camellya ในไทม์ไลน์นี้จะสูญเสียความทรงจำ แต่เธอก็แสดงความสามารถอันน่าทึ่ง และความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำงานรับใช้กับ blackshore ตัวเราตอบรับเพราะมองเห็นศักยภาพของเธอ จึงเสนอโอกาสให้เธอเข้าร่วมองค์กร ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ก็เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างเราและเธอ ซึ่งบ่งบอกถึงอดีตที่ร่วมกัน ซึ่งยังปกคลุมไปด้วยปริศนา
이 꽃 너한테 줄게. 앞으로의 날들이 정말 기대돼.
ในด้านอีกไทม์ไลน์หนึ่ง camellya นั้นถูกพรรณนาว่าเป็นบุคคลที่มีอำนาจและค่อนข้างหุนหันพลันแล่น เธอเปิดเผยประสบการณ์ในอดีตของเธอในหมู่บ้านเพทัลฟลอร์และความเชื่อมโยงของเธอกับผู้นำ blackshore แม้จะมีอดีตที่เลวร้าย แต่เธอก็แสดงความชื่นชมตัวตนของเราอย่างสุดซึ้งและปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างเราด้วย
앞으로 우리는 많은 시간을 함께 할 거야. 너도 날 섬세하게 훈련시킬 수 있으니까. 이 꽃은 너한테 줄게. 어? 너한테 보내는 내 마음이야.
정확한 역사 시점에 도착했어요. 지금 이동하세요.
ในอีกฟากหนึ่งในมุมของ camellya เอง เธอก็ได้เดินทางหลงไปมาในหลายไทม์ไลน์ ในแต่ละไทม์ไลน์นั้นแสดงให้เห็นบุคลิกภาพที่ซับซ้อนของตัวเธอ และการต่อสู้ของเธอกับการเกิด overclock camellya นั้นยอมรับความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับพลังของเธอ และแสดงความเต็มใจที่จะยอมรับชะตากรรมของเธอ ไม่ว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรก็ตาม ณ จุดสิ้นสุดของไทม์ไลน์หนึ่ง camellya ค้นพบความเชื่อมโยงที่ซ่อนอยู่กับอดีตของตัวตนเรา ซึ่งบ่งบอกถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างเราทั้งสอง ด้วยความมุ่งมั่นใหม่ เธอจึงออกเดินทางเพื่อสำรวจความลึกลับของอดีตของตนเอง และอนาคตของ blackshore ขณะที่ camellya เจาะลึกลงไปใน Stellar Matrix เธอเผชิญกับความท้าทายและปริศนาต่างๆ มากมาย เธอใช้สติปัญญาและทักษะการต่อสู้เพื่อเอาชนะอุปสรรคและเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ ผ่านการย้อนอดีตหลายๆ ครั้ง camellya ได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับอดีตของ Lady Flora และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของเธอกับผู้นำ blackshore เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเสียสละของ Lady Flora และการตัดสินใจที่ยากลำบากที่ทำเพื่อปกป้ององค์กร ขณะที่ camellya ยังคงสำรวจต่อไป เธอเริ่มตั้งคำถามกับแรงจูงใจและความปรารถนาของตนเอง เธอสงสัยเกี่ยวกับความหมายที่แท้จริงของความสุข และการเสียสละที่เธอเต็มใจจะทำเพื่ออนาคตของ blackshore ขณะที่เราเจาะลึกลงไปใน Stellar Matrix เธอก็พบกับความทรงจำที่กระจัดกระจายเกี่ยวกับ Lady Flora มากมาย ภาพเหล่านี้เผยให้เห็นถึงการต่อสู้ของเธอกับอาการ overclock ความปรารถนาในการเชื่อมต่อ และการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของเธอในการปิดผนึกความทรงจำของ Lady Flora ไทม์ไลน์นี้แสดงให้เห็นอารมณ์ที่ซับซ้อนของ Lady Flora และความมุ่งมั่นที่ไม่สั่นคลอนของเธอที่จะรักษาตัวตนของเธอเอาไว้ เธอต่อสู้กับความกลัวที่จะสูญเสียตัวเองให้กับการกด overclock และความไม่แน่นอนของอนาคต
나도 집사 심사에 통과했어. 다음에 나갈 땐 나도 데려가주라. 알겠어. 최대한 제어할 테니까 화내지 마. 리더님? 네 기억을 버린다고? 어디 가려고? 지금까지 수도 없이 참아와서 오버클럭은 익숙한 줄 알았는데. 정말? 맨날 자유라느니 강하다느니 결국 쓸모없게 됐잖아. 시끄러워! 아름. 불쌍도 하지. 결국 다 잊어버릴 거면서. 이래봤자 뭐가 달라져? 네가 뭘 알아? 넌 두 번 다시 그 사람 곁에 설 수 없어. 있는 게 뭐 어때서? 방랑자, 너랑 헤어지고 난 많은 곳을 다녔지만 항상 너를 만났어. 한 번은 이름 없는 여행자로 너랑 스쳐 지나갔고 또 한 번은 전성회의 일원으로서 전장에서 마주쳤지. 만 번을 잊는다 해도 본능이 날 이끄는 한 난 또다시 너에게 이끌릴 거야. 난 알거든. 넌 날 찾아낼 거라는 걸.
ณ ตรงจุดนี้เราได้เผชิญกับการแสดงออกถึงอันตรายของสถานะ overclock ของ Camellya เราและ Camellya ร่วมกันเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งนี้ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเรานั้นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของพวกเขาในฐานะทีม ประสบการณ์ภายใน Stella Matrix ช่วยให้ Camellya เข้าใจอดีตของเธอและความเชื่อมโยงของเธอกับเราได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เธอตระหนักถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ของพวกเราและผลกระทบที่มีต่อชีวิตของเธอ และเมื่อวิกฤต Stella Matrix ได้รับการแก้ไข เราและ Camellya ก็กลับไปยัง blackshore เบียทริสแสดงความขอบคุณสำหรับความพยายามของเราทั้งคู่ และเตือน Camellya ให้ดูแลสุขภาพของเธอด้วย Camellya ผู้ที่ alert ตลอดเวลาเสนอให้ไปเดินเที่ยวกับเธอที่เวลล็อกอีกครั้ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอและเรานั้นเริ่มต้นการเดินทาง ขณะที่เราและ Camellya สำรวจเวลล็อก พวกเราก็หวนคิดถึงอดีตและความผูกพันอันพิเศษที่พวกเรามีด้วยกัน Camellya แสดงความขอบคุณสำหรับการกลับมาพบกันอีกครั้ง และความปรารถนาที่จะใช้ชีวิตในช่วงเวลาปัจจุบัน พวกเราพูดคุยเกี่ยวกับธรรมชาติของโชคชะตาและพรหมลิขิต โดยยอมรับความเป็นไปได้นับไม่ถ้วนที่นำพวกเรามาถึงจุดนี้ได้ Camellya เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทนุถนอมปัจจุบัน และโอบรับอนาคตที่ไม่แน่นอน
하지만 너랑 난 매번 다른 가능성 속에서 항상 서로를 만나게 돼 있어. 별바다의 모든 길이 이 유일한 종착지로 통하는 거라면, 그렇다면 우리가 만나지 못한 모든 우주가 멸망하고 우리가 만나는 세상만 남은 거지. 만약 우주도 한 송이의 꽃이라면, 그래, 맞아. 여기가 바로 씨앗을 심는 사람에게 가장 완벽한 세상이야.
In that labyrinth of overgrowth, the paths are lined now with withered blooms. Lose my way in the frosted moon, left astray. I chase down a forgotten trail. Down the lost trail we found. Every ending leads to a new memory. Oh, through the void we learn now. Every scar marks the rebirth of me.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อเรื่องนี้ ส่วนตัวผมไม่ติดอะไรนะครับกับการเล่าเรื่องซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ เพราะคิดว่าน้องกับเรานั้นมีอดีตร่วมกันมานานมากๆ จึงไม่แปลกที่จะใช้การเล่าเรื่องราวแบบนี้ครับ แต่ก็แอบเรียงลำดับในการทำสรุปยากนิดนึง ในส่วนของเนื้อเรื่องหลักแพทนี้นะครับ ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะรีบทำสรุปออกมา และมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ